สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด subscribe ครับ เอ้า ไม่ไม่ไปหาพี่เสกเหรอ ไม่หาพี่เสกเหรออ่า
ครับเด็กไฮโลครับผม
ครับ
เดียวที่เจอกันหกสี่เอียวนะครับ
ครับ
เมาซีวานะครับสมุทรสาครนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากหลายๆเด้อกันนะครับ
ครับ เสกเสกเสกไฮโล มอบพระอีกแล้ว
ไม่เหรียญอันนี้เหรียญยี่สิบ
เหรียญยี่สิบ
ครับของของพระราชินี
เหรียญ อ๋อ
ฮะพี่หมอน พี่หมอนก็ได้
เอาผมอ่ะ
ฮะ
ผมอ่ะผมอ่ะ
ได้เดี๋ยวก็ได้
สวัสดีครับ
ใจเย็นๆ เดี๋ยวให้ลูกก่อน
ถ่ายรูปให้ล่านะครับพี่ล่านะล่าพ่อถ่ายรูปนะเนี่ยลูก
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามอ่าหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
เหรียญอีกแล้ว มอบเหรียญอีกแล้วโอ้เหรียญหลวงพ่อลุง
อันนี้ของพ่อดล
โอ้ของครับ
อ่าไหนดูดิ
ได้ไม่เหมือนกันนะ
อ่า
บอกว่าได้ไม่เหมือนกันนะ
เอาบ้าบ้าเอาบ้าแกเลย
อุ๋งอิ๋งรู้ยังว่าพี่เสกก็มาวันนี้
หกสี่เอียวหกสี่เอียว
เสียงไฮโล
อะเอาไทยคนรอ เบิร์ดมาเอา
พ่อโบลูกพ่อโบพ่อโบพ่อโบ
อันนี้ของพี่หมอน
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนขายเสื้อได้
เดี๋ยวขึ้นไป test ก่อน เพื่อนให้ขึ้นไป test ก่อน
เยอะ
เพื่อนไม่มั่นใจว่าเพลงเท่าไหร่วะไม่ค่อยได้เล่น
ขอถ่ายรูปหน่อยพรุ่งนี้ มาถ่ายอ่า
ครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามครับ ครับ
เป็นเพื่อนเสียจันตอนไปเล่นบ้านยางผมไปล นะบ้านที่ว่าไอ้หลวงพ่อนะไทยขลานะ
เจอกันไหมครับ
จริงเซ็นให้พ่อหน่อย
เอ้า
อ้าว นี่เขาเจ้าถามมาแอดมินกด
นี่ปากกานี่ลูก
นี่ปากกาอยู่นี่มี
ปากกาที่พ่อนี่มี
ครับ มือนี่มันใส่แอนเป็นกินครับ
ปากกาดำบ่
กาดำ
ไม่ไม่เอาเอาอันมือเอากับพี่หมอนอิงเอากับพี่หมอนอิงเซ็น
แตกเอาแล้ว
พี่หมอนอิงขอปากกาหน่อยอะปากกาพ่อ
เธอเธอแตกสาวแล้ว เธอแตกสาวจะอยู่ไออยู่ไหนนะ เธอแตกสาวจะอยู่หนองคาย อยู่หนองคายบออยู่หนองคาย
ก็อยู่ข้างหลัง
เออผู้ใดมากวนนี่
แม่
อย่าเข้ามากวนเด้อ
ยังมีอีกสองตัวยังไม่เสร็จ
ตั้งใจบ่อยาก
ก็ก็เซ็นวันที่ยี่สิบ
อันนี้มันเป็นหยังคืออ่านคอมเมนต์บ่ได้
ไหน
อยู่มาใหม่
สติกเกอร์ทับตัวหนังสือเด้
มันน่ะในคืนมันบอดี
แม่นบ่
ครับ
บ่มันเป็นตลอดเลยเด้
เป็นตลอดวะ
แม่น
อืม
ถ้าบ่ใส่อีกเครื่องหนึงอ่านบ่ได้เลยอ่านบ่เหลือ
สวัสดีครับ
ถ่ายรูปผู้สาวมือสั่นแหม
เอาก็มีอยู่
คือได้สุดมีนะฮะแท้
แม่นแม่นเขาบอกเลยเย่เขาบอกเลย
มีแหละข้าวนี่เนี่ยข้าว
สวัสดี
ข้าวเดียว
ข้าวข้าวเดียวเบิร์ดข้าวเดียวเบิร์ด
หนึ่งสองสามทดสอบ
ไปแล้วผมหมุนกล่องตามมาท่าน
นานๆเล่นทีครับเทส
ผมบอกผมยังไม่ได้
มือหนึ่งเลียปาด
ครับมือนี่
คนชม
มือแรกครับพี่น้องเมาเมาไปเลยครับเก้าร้อยบาท
พ่อเอกแม่อุ๋งอิงไล่สด
ทดสอบเทสว่าจุ
หมื่นกว่าครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะ
เด็กเด็กขอจับมือนะเด็กหกสี่เดียวเด็ก
สวัสดีครับนะสวัสดีเดี๋ยวหกสี่เอียวเดี๋ยวเขย่ากันนะครับพี่ๆนะครับ สวัสดีน้องอุ๋งอิงด้วยนะ FC น้องอุ๋งอิงนะฮะถ่ายรูปได้นะครับเพื่อนครับนะขออนุญาต test สักครู่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือแรงเดี๋ยวเอาออกมาครับ เดี๋ยวเอาออกมาให้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวไปเอาให้
ทดสอบ
เดี๋ยวไปเอาให้ครับครับ
ตรงนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ย
ทดสอบ
เฮ้ยเฮ้
สวัสดีครับครับคืนนี้นะครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเดี๋ยวทดสอบสักครู่นะครับกับเสกไฮโลนะครับวัยรุ่น90เลย
ย
โอ้คือตัดผมรอแถมมือนี้ป้าสมโอรอสมผมรอ
แม่อะไรไม่รู้
อีกแล้วเมื่อวานนี่กับพ่ออีหยังบ่ มื้อนี้กับแม่อิหยังบ่รู้
ไปจำซื้อแล้วอะไรเอาแม่ตุ๊กนี่แหละแม่ตุ๊ก
เอาคุณแม่ฮักน้องอิงแม่นบ่จ้ะอ่าขอบคุณแม่ฮักน้องอิงนะคะ
เออแม่นแม่น นั่นล่ะ ผู้อีผู้อีเอาไหมนี่
นี่เจ้อุ้งหน่อย
ผู้อีเอาไหมนี่
อะไร
เฮ็ดผมอันใหญ่แองกี้อยู่ผมมันอยู่พอจะเข้าไปเอา ยุงกันยุงสิลายอยากได้อยู่ว่าซั่น
ทำผมละ
เปลี่ยนเปลี่ยนเน็ตใหม่แล้วครับพี่น้อง
จ้ะ
ทำ
บอกเพิ่นฮ้อน เพิ่นไปเต้นอ้ายเสกให้รู้ว่าอันนี้เพิ่นฮ้อนเพิ่นเลยให้พี่แองจี้เก็บผมให้
อ่า อ่า
เจ๊เจ๊ยังเกาะเจ๊เจ๊ยังเกาะ
ให้รู้
ไม่เห็นว่าอยากกินนะไอ้ลูกสาวอะ
แล้วช่องวัดเจดค่ะ
เออสวัสดีครับโอ
ขอบคุณขอบคุณพ่อ
พ้อทองพูนนะคะบารมีน้องอุ๋งอิงพี่มอนกับสีได้กินน้ำ
พ่อทองพูนครับ
อะอะอะแล้วแล้วพ่อดุลได้กินบ่
พี่หมอนกินคนเดียวหมดเลยพ่อโดนไม่ต้องกิน น้องอุ๋งอิงกินไม่ได้ เดี๋ยวจะอ้วน
ระวังอ้วนนะ
เออเดี๋ยวเสียงจะไม่ดีเดี๋ยวพี่หมอนอิงกินเอง
ไม่ใช่
กินหมดเลย
ระวังระวังระวังอ้วนนะ
กลัวเหรอ กลัวเหรอ
กลัวไหมล่ะ
ไม่
กลัวไหม
อยากได้อิ่ม
อย่าอย่าอย่าจะบอกพ่ออ่าพี่น้องเฝ้ายอกว่าหัวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่นม สวัสดีน้องฮักแพงด้วย โอ้ยมือนี้มือที่สองแล้วครับ
มื้อนี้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 คล่องโตขึ้นมาแน่
อ่า
แล้วเราก็เริ่มแล้ว
วันแรกก็สั่นๆหน่อยนะใช่ไหมเอามือแรกรอติดตามอีก
เก่งไปเรื่อยละเก่งไปเรื่อยละอีหลี
นี่ได้มีมีแม่ปิยพรค่อยเต้นอีกคนหนึ่ง
คนเฮามันต้องเก่งไปเรื่อยละ
อ่า
พวงมาลัยบ่ได้ครับเอานมนี่แหละ
ครับ
นี่ล่ะนมนี่ล่ะ
แมนแมน
พวงมาลัยกับเหี่ยวถิ่มซื่อๆนั่นล่ะ
แมน
เนี่ยนมเนี่ยมันค่อยได้กิน
บอกให้ไลฟ์สดมาแม่ทุกคนว่าในวงเด้อ
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องฮักแพงหน่อยครับ มือแรกเป็นคืนที่สองครับ แล้วแถมไล่สดกลุ่มปิดพร้อม มือนี้วันแรก ใช่ ฝากไปติดตามในกลุ่มนะครับ ฝากไปติดตามในกลุ่มนะครับ
หนูว่าหนูไป
เอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ